ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดในกลางคืนวันศุกร์ เรื่องเล่าเกี่ยวกับถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดในคืนวันศุกร์นั้น มีมานานนับศตวรรษ เล่ากันว่าถนนสายนี้จะปรากฏขึ้นเฉพาะในคืนวันศุกร์ที่มืดมิดและเงียบสงัดเท่านั้น ผู้ที่บังเอิญขับรถหลงเข้าไปในถนนสายนี้ มักจะพบเจอกับเรื่องราวประหลาดเหนือธรรมชาติที่ยากจะอธิบายได้ บางคนเล่าว่าได้ยินเสียงกระซิบจากความมืด บางคนเห็นเงาประหลาดเคลื่อนไหวอยู่ตามข้างทาง บางคนถึงขั้นเจอสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถระบุได้ ถนนสายนี้ว่ากันว่าทอดยาวอย่างไร้จุดหมายไม่มีทางออก ไม่มีสัญญาณบอกทาง ไม่มีอะไรเลยนอกจากความมืดมิดและเงียบสงัด ผู้ที่หลงเข้าไปจะต้องขับรถไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีจุดหมาย จนกว่าจะถึงรุ่งเช้า ซึ่งถนนสายนี้ก็จะหายไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัว และความสงสัยว่าสิ่งที่พวกเขาได้เจอมานั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ มีตำนานมากมายเกี่ยวกับที่มาของถนนสายนี้ บางก็ว่าถนนสายนี้เป็นประตูเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ บางก็ว่าถนนสายนี้เป็นผลงานของพลังงานลึกลับที่ยังไม่สามารถอธิบายได้ บางก็ว่าถนนสายนี้เป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากความเหนื่อยล้าและความเครียด แต่ไม่ว่าที่มาของมันจะเป็นอะไร สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือถนนสายนี้ยังคงปรากฏให้เห็นอยู่จนถึงปัจจุบัน และยังคงเป็นปริศนาที่ยังไม่มีใครสามารถไขได้ เรื่องราวเกี่ยวกับถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดในคืนวันศุกร์นั้น เป็นเครื่องเตือนใจให้เราตระหนักถึงความไม่รู้และความลึกลับของโลกใบนี้ มันเป็นเครื่องเตือนใจให้เราเปิดใจรับความเป็นไปได้ที่ว่ายังมีสิ่งที่เราไม่เข้าใจอีกมากมาย และมันเป็นเครื่องเตือนใจให้เราใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังและไม่ประมาท ผู้ที่เคยหลงเข้าไปในถนนสายนี้เล่าว่า สิ่งแรกที่พวกเขาพบเจอคือความเงียบสงัดที่น่าขนลุก ความเงียบที่แทบจะทำให้ได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง ความเงียบที่ปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่างจนรู้สึกเหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก หลังจากนั้นพวกเขาก็จะเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติเช่น แสงไฟประหลาดที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าเงาที่เคลื่อนไหวอยู่ตามข้างทาง หรือเสียงกระซิบที่ดังแว่วมาในความมืด บางคนเล่าว่าพวกเขาเห็นภาพหลอนที่น่ากลัว เช่นภาพของคนตาย ภาพของสัตว์ประหลาด หรือภาพของเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว บางคนเล่าว่าพวกเขาได้ยินเสียงร้องโหยหวนเสียงกรีดร้อง หรือเสียงหัวเราะที่น่าขนลุก บางคนถึงขั้นเจอสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถระบุได้เช่น ผีปีศาจ หรือสัตว์ประหลาดจากต่างมิติ สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือความรู้สึกว่ามีใครบนหรือบางสิ่งบางอย่างกำลังจับจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกว่ามีสายตาที่มองไม่เห็นกำลังติดตามทุกการเคลื่อนไหว ความรู้สึกว่ากำลังถูกสะกดรอยตามโดยสิ่งลับที่ไม่มีใครรู้ว่าคืออะไร ความรู้สึกนี้จะทำให้ผู้ที่หลงเข้าไปในถนนสายนี้รู้สึกหวาดกลัวและสิ้นหวัง เมื่อถึงรุ่งเช้าถนนสายนี้ก็จะค่อยๆหายไปอย่างช้าๆ ทิ้งไว้เพียงความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัว และความสงสัยว่าสิ่งที่พวกเขาได้เจอมานั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ บางคนถึงกับป่วยเป็นโรคทางจิตเวชหลังจากที่ได้เจอประสบการณ์เลวร้ายบนถนนสายนี้ มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับผู้ที่พยายามไขปริศนาของถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดในคืนวันศุกร์ บ้างก็ว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องการศึกษาปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลัง บ้างก็ว่าเป็นนักไสยศาสตร์ที่ต้องการติดต่อกับโลกวิญญาณ บ้างก็ว่าเป็นนักผจญภัยที่ต้องการพิสูจน์ความกล้าหาญของตัวเอง แต่ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใคร ทุกคนก็ต้องเผชิญหน้ากับความลึกลับและความน่ากลัวของถนนสายนี้ บางคนหายสาบสูญไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครพบร่องรอยของพวกเขาอีกเลย บางก็กลับมาด้วยสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ ไม่สามารถพูดหรือทำอะไรได้ บางก็เสียชีวิตด้วยสาเหตุที่ไม่สามารถอธิบายได้ มีเพียงไม่กี่คนที่รอดชีวิตและสามารถเรื่องราวที่พวกเขาได้เจอมาได้ แต่เรื่องราวของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งและความไม่น่าเชื่อถือ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าถนนสายนี้เป็นผลมาจากปรากฏการณ์ทางควอนตัมที่ทำให้มิติเวลาบิดเบือน นักไสยศาสตร์บางคนเชื่อว่าถนนสายนี้เป็นประตูเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ นักผจญภัยบางคนเชื่อว่าถนนสายนี้เป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากความเหนื่อยล้าและความเครียด แต่ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ทฤษฎีของตัวเองได้ ความลึกลับของถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดในคืนวันศุกร์ยังคงเป็นปริศนาที่ยังไม่มีใครสามารถไขได้ และอาจจะไม่มีใครสามารถไขมันได้เลยตลอดไป ในบางครั้งผู้ที่หลงเข้าไปในถนนสายนี้อาจจะพบเจอกับผู้คนอื่นๆ ที่หลงทางอยู่เช่นกัน ผู้คนเหล่านี้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมทางที่ช่วยให้พวกเขารอดพ้นจากอันตราย หรืออาจจะเป็นตัวอันตรายที่คอยขัดขวางและทำร้ายพวกเขา มันขึ้นอยู่กับโชคชะตาและสัญชาตญาณของแต่ละคน บางคนเล่าว่าพวกเขาได้พบกับคนแปลกหน้าที่ดูเหมือนจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับถนนสายนี้ คนแปลกหน้าเหล่านี้จะให้คำแนะนำและคำเตือนแก่พวกเขา แต่ก็ไม่เคยเปิดเผยตัวตนหรือจุดประสงค์ที่แท้จริงของตัวเอง บางคนเล่าว่าพวกเขาได้พบกับกลุ่มคนที่ตั้งแคมป์อยู่ริมถนน กลุ่มคนเหล่านี้จะต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่นและแบ่งปันอาหารและที่พักให้ แต่ก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องราวของตัวเองหรือที่มาของถนนสายนี้ บางคนเล่าว่าพวกเขาได้พบกับคนบ้าที่อาศัยอยู่บนถนนสายนี้ คนบ้าเหล่านี้จะพูดจาไม่รู้เรื่องและทำร้ายผู้คน แต่ก็มีบางคนที่ดูเหมือนจะมีความรู้เกี่ยวกับถนนสายนี้ซ่อนอยู่เบื้องหลังความบ้าคลั่ง บางคนเล่าว่าพวกเขาได้กับปีศาจที่แปลงกายมาเป็นมนุษย์ ปีศาจเหล่านี้จะพยายามหลอกล่อและล่อลวงพวกเขาให้ทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมและอันตราย การพบเจอกับผู้คนอื่นๆ บนถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดในคืนวันศุกร์นั้นเป็นทั้งโอกาสและความเสี่ยง มันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณและความสามารถในการเอาตัวรอดของแต่ละคน มีคำแนะนำมากมายสำหรับผู้ที่บังเอิญขับหลงเข้าไปในถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดในคืนวันศุกร์ คำแนะนำเหล่านี้ส่วนใหญ่เน้นไปที่การรักษาความสงบการมีสติ และการเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง คำแนะนำแรกคืออย่าตื่นตระหนก พยายามควบคุมสติและหายใจเข้าลึกๆ ความตื่นตระหนกจะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดและอาจนำไปสู่อันตรายได้ คำแนะนำที่สองคืออย่าไว้ใจใคร พยายามสังเกตและวิเคราะห์สถานการณ์รอบตัวอย่างรอบคอบ อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นหรือได้ยินง่ายๆ คำแนะนำที่สามคืออย่าหยุดรถ พยายามขับรถต่อไปอย่างช้าๆ และระมัดระวัง อย่าหยุดรถโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร เพราะอาจจะทำให้คุณตกอยู่ในอันตรายได้ คำแนะนำที่สี่คืออย่ามองไปรอบๆ พยายามจดจ่ออยู่กับการขับรถและมองไปข้างหน้า อย่ามองไปข้างทางหรือข้างหลัง เพราะอาจจะทำให้คุณเห็นสิ่งที่น่ากลัวและเสียสมาธิได้ คำแนะนำที่ห้าคืออย่าส่งเสียงดัง พยายามเงียบและสงบให้มากที่สุด อย่าส่งเสียงดังหรือพูดคุย เพราะอาจจะดึงดูดความสนใจของสิ่งลึกลับที่อาศัยอยู่บนถนนสายนี้ คำแนะนำสุดท้ายคือจงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติ จงทำตามสัญชาตญาณของคุณ สัญชาตญาณของคุณอาจจะช่วยให้คุณรอดพ้นจากอันตรายได้ แม้ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดในคืนวันศุกร์จะเป็นเพียงตำนาน แต่ก็มีผู้คนมากมายที่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง ผู้คนเหล่านี้มักจะเป็นผู้ที่เคยประสบกับเหตุการณ์ประหลาดเหนือธรรมชาติ หรือผู้ที่สนใจในเรื่องลี้ลับและเรื่องแปลก บางคนเชื่อว่าถนนสายนี้เป็นประตูเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ และผู้ที่หลงเข้าไปในถนนสายนี้จะสามารถติดต่อกับวิญญาณได้ บางคนเชื่อว่าถนนสายนี้เป็นผลงานของพลังงานลึกลับที่ยังไม่สามารถอธิบายได้ และผู้ที่หลงเข้าไปในถนนสายนี้จะสามารถสัมผัสกับพลังงานนี้ได้ บางคนเชื่อว่าถนนสายนี้เป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากความเหนื่อยล้าและความเครียด แต่ภาพลวงตานี้ก็สามารถส่งผลกระทบต่อจิตใจและร่างกายของผู้ที่ประสบกับมันได้ ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเรื่องราวเกี่ยวกับถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดในคืนวันศุกร์ยังคงเป็นที่นิยมและเป็นที่สนใจของผู้คนมากมาย มันเป็นเรื่องราวที่กระตุ้นจินตนาการและความกลัวของมนุษย์ มันเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราตระหนักถึงความไม่รู้และความลึกลับของโลกใบนี้ และมันเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราต้องถามตัวเองว่า ถ้าเราบังเอิญขับรถหลงเข้าไปในถนนสายนี้ เราจะทำอย่างไร ในวัฒนธรรมสมัยนิยม ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดในคืนวันศุกร์ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับ ความน่ากลัว และความไม่แน่นอน มันถูกนำไปใช้ในภาพยนตร์หนังสือเกม และสื่ออื่นๆอีกมากมาย เพื่อสร้างบรรยากาศที่น่าขนลุกและน่าติดตามในภาพยนตร์ ถนนสายนี้มักจะถูกใช้สถานที่ที่เกิดเหตุการณ์ประหลาดเหนือธรรมชาติ เช่นการปรากฏตัวของผีปีศาจหรือสัตว์ประหลาดการหายตัวไปของบุคคล หรือการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในหนังสือ ถนนสายนี้มักจะถูกใช้เป็นสถานที่ที่ตัวละต้องเผชิญหน้ากับความความกลัวและความอ่อนแอของตัวเอง หรือต้องต่อสู้กับพลังลึกลับที่ควบคุมถนนสายนี้ในเกม ถนนสายนี้มักจะถูกใช้เป็นสถานที่ที่ผู้เล่นต้องสำรวจและไขปริศนา เพื่อค้นหาความจริงที่อยู่เบื้องหลังถนนสายนี้ หรือเพื่อหลบหนีจากอันตรายที่ซ่อนอยู่ในสื่ออื่นๆ ถนนสายนี้มักจะถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของความไม่แน่นอนและความเปลี่ยนแปลงในชีวิต การเดินทางที่ไม่มีจุดหมาย หรือการเผชิญหน้ากับความกลัวและความท้าทาย การใช้ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดในคืนวันศุกร์ในวัฒนธรรมสมัยนิยม แสดงให้เห็นว่าเรื่องราวนี้ยังคงมีความสำคัญและเป็นที่สนใจของผู้คนมากมาย มันเป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงความกลัวและความปรารถนาของมนุษย์ มันเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราคิดถึงความหมายของชีวิตและการเดินทาง นอกจากเรื่องเล่าและความเชื่อแล้ว ยังมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่อาจจะสนับสนุนความเป็นไปได้ของการมีอยู่ของถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดในคืนวันศุกร์ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าปรากฏการณ์ทางควอนตัมเช่น การพันกันทางควอนตัมและการบิดเบือนของมิติเวลา อาจจะทำให้เกิดถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดในคืนวันศุกร์ได้ การพันกันทางควอนตัมเป็นปรากฏการณ์ที่อนุภาคสองอนุภาคมีความเชื่อมโยงกันอย่างลึกลับ แม้ว่าอนุภาคทั้งสองจะอยู่ห่างกันมากก็ตาม การเปลี่ยนแปลงของสถานะของอนุภาคหนึ่งจะส่งผลต่อสถานะของอีกอนุภาคหนึ่งทันที นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าการพันกันทางควอนตัมอาจจะทำให้เกิดการบิดเบือนของมิติเวลา และทำให้เกิดช่องว่างในมิติเวลาที่นำไปสู่ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดได้ การบิดเบือนของมิติเวลาเป็นปรากฏการณ์ที่มิติเวลาโค้งงอและบิดเบือนเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่รุนแรง นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าการบิดเบือนของมิติเวลาอาจจะทำให้เกิดช่องว่างในมิติเวลาที่นำไปสู่ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดได้ อย่างไรก็ตาม หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนทฤษฎีเหล่านี้ยังไม่เพียงพอ และยังต้องการการศึกษาเพิ่มเติม ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดในคืนวันศุกร์อาจจะเป็นเพียงตำนาน แต่ก็เป็นตำนานที่มีอิทธิพลต่อความคิดและความเชื่อของผู้คนมากมาย มันเป็นตำนานที่ทำให้เราตระหนักถึงความไม่รู้และความลึกลับของโลกใบนี้ มันเป็นตำนานที่ทำให้เราประหลาดใจความเป็นไปได้ที่ว่ายังมีสิ่งที่เราไม่เข้าใจอีกมากมาย มันเป็นตำนานที่ทำให้เราใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังและไม่ประมาท มันเป็นตำนานที่ทำให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการมีสติและการเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง และมันเป็นตำนานที่ทำให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการมีเพื่อนร่วมทางและการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ว่าถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดในคืนวันศุกร์จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือมันเป็นเรื่องราวที่คุ้มค่าที่จะจดจำและเล่าขานต่อไป มันเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราคิดถึงความหมายของชีวิตและการเดินทาง เรื่องเล่าเกี่ยวกับถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดในคืนวันศุกร์ สอนให้เรารู้ว่าโลกใบนี้ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่เราไม่รู้ ไม่เข้าใจและไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์หรือตรรกะ ถนนสายนี้เป็นเหมือนปริศนาที่ท้าทายให้เราเข้าไปค้นหาคำตอบ แต่ก็เตือนให้เรารู้ว่าบางครั้งการไม่รู้ก็อาจจะดีกว่า การเดินทางบนถนนสายนี้เปรียบเสมือนการเดินทางในชีวิต ที่เราต้องเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนความกลัวและความท้าทายต่างๆ เราต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมสติเชื่อมั่นในตัวเองและช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อที่จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดในคืนวันศุกร์อาจจะเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่ก็เป็นเรื่องเล่าที่สอนให้เรารู้จักตัวเอง รู้จักโลก และรู้จักความหมายของการมีชีวิตอยู่ บางทีถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดในคืนวันศุกร์อาจไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ แต่เป็นสภาวะทางจิตใจสภาวะที่เกิดขึ้นเมื่อเราหลงทางในชีวิต เมื่อเราไม่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ หรือเรากำลังจะไปที่ไหน สภาวะที่เต็มไปด้วยความกลัวความกังวล และความไม่มั่นใจในสภาวะนี้ เราอาจจะรู้สึกเหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก เหมือนถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวในความมืด เราอาจจะเห็นภาพหลอนได้ยินเสียงแปลกๆ หรือรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจับจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลา การออกจากสภาวะนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เราต้องเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวของเรายอมรับความไม่แน่นอน และเชื่อมั่นในตัวเอง เราต้องหาจุดมุ่งหมายในชีวิต และเดินทางไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อในเรื่องราวเกี่ยวกับถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดในคืนวันศุกร์ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเรื่องราวนี้จะยังคงถูกเล่าขานต่อไป มันเป็นเรื่องราวที่ฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมและความเชื่อของผู้คน มันเป็นเรื่องราวที่กระตุ้นจินตนาการและความกลัวของเราดังนั้น ในคืนวันศุกร์ที่มืดมิดและเงียบสงัดลองจินตนาการถึงถนนสายนั้น ถนนที่ทอดยาวอย่างไร้จุดหมาย ถนนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวประหลาดเหนือธรรมชาติ ถนนที่อาจจะรอคอยคุณอยู่ แต่จงจำไว้ว่า การเดินทางบนถนนสายนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย คุณต้องเตรียมตัวให้พร้อม ทั้งร่างกายและจิตใจคุณต้องมีสติ มีความกล้าหาญ และมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และที่สำคัญที่สุด คุณต้องไม่ลืมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังหลงทางอยู่เช่นกัน และสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความระมัดระวัง ไม่ว่าเส้นทางนั้นจะเป็นถนนที่คุ้นเคย หรือถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุดในคืนวันศุกร์ เพราะการเดินทางที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทาง แต่อยู่ที่ประสบการณ์ที่เราได้รับ และบทเรียนที่เราได้เรียนรู้ตลอดเส้นทางจงใช้ชีวิตให้คุ้มค่า จงสำรวจโลกให้กว้างขวาง จงเปิดใจรับทุกความเป็นไปได้ และจงอย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายเพราะทุกๆ ความท้าทายคือโอกาสในการเติบโตและพัฒนาตัวเอง และเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกหลงทางหรือท้อแท้ จงจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีผู้คนมากมายที่พร้อมจะช่วยเหลือและสนับสนุนคุณ และมีเรื่องราวอีกมากมายที่รอให้คุณค้นพบ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเดินทาง และขอให้ทุกท่านพบกับความสุขและความสำเร็จในชีวิต